ครับวันนี้มาพบกันเช่นเดิมครับกับเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวบรวมสูตรคอมพิวเตอร์ครับคำนวณ ฮานอย สาม สูตรโดยใช้วินกระทบชนร้อยสูตรเช่นเดิมนะครับเป็นแผ่นสีฟ้าๆกับสีเขียวนั่นนะครับวางไว้อยู่ในแนวลายกรุ๊ปนะครับ ส่วนสูตรคำนวณมือก็จะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ส่วนคลิปนี้จะเป็นแผ่นนี้นะครับแผ่นสไลด์นะครับแผ่นสไลด์สรุปให้ฟังจากผลการคำนวณของคอมพิวเตอร์เช่นเดิมครับ วันนี้ฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมวันอาทิตย์วันนี้เราฟันเลขสี่ครับลอง แปดห้า สี่แปด สี่ห้า แปดห้า ครับ สี่แปดห้า เมื่อวานนี้รู้สึกจะหลุดเยอะไปนิดนึงครับเมื่อวานนี้ก็เลยเออลืมไปปกติจะเอาผลการออกเมื่อวานมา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 ให้ดูกันว่ามันเข้ามายังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่เมื่อวานรู้สึกจะไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่ก็เลยก็เลยตัดทิ้งไปโอเคนะครับ สำหรับ บนนะครับ พิเศษบนนะครับคำนวณได้เลขสามกับเลขแปดครับสามแปดห้า ล่างครับแปดสี่ แปดสี่สี่แปด ธรรมดาบนครับสี่สาม สี่สามแปด ตัวเลขเหล่านี้ใช้คอมพิวเตอร์คำนวณครับ ใช้คอมพิวเตอร์คำนวณจากสูตรคำนวณมือนั่นแหละถ้าอยากดูสูตรคำนวณมือก็ดูอีกคลิปหนึ่งครับมีสูตรเด่นบนเด่นล่างทุกวัน ธรรมดาบนวันนี้สี่สามแปดรู้สึกสี่นี่ไม่ค่อยได้มานะน่าจะน่าสนใจมากวันนี้เลขสี่นะน่าสนใจมาก ชอบเลขสี่เป็นการส่วนตัวด้วยนะครับล่างนี่ห้าสี่ ฮานอยวันนี้นะครับ เลขสี่ครับชอบมาก อันนี้ล่างห้าสี่นะครับส่วน วี พี นี้แปดห้าสี่ ล่างห้าสี่นะครับธรรมดาบนสี่สามแปด สี่สามแปดห้าเจ็ดหกหนึ่งครับธรรมดาบน โอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ